ชาติของเราเกิดความไม่สงบสุข หนูมีเพื่อนที่อยู่ ชายแดนค่ะ แล้วก็ มีทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่หลายคนเลยค่ะ ที่มีครอบครัวอยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ทุกคนเกิดความเครียดค่ะ และตัวหนูเองนะคะ ก็มีความคิดว่าถ้าหากวิถีกระสุนมาตกที่ที่หนูเรียนที่ที่หนูใช้ชีวิต หรือที่บ้านของหนู หนูเริ่มให้คุณพ่อคุณแม่กับเตรียมข้าวปลาอาหารไว้ โดยไม่รู้ว่าสถานการณ์จะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ค่ะ และตัวหนูเองนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ท่าน คอยบัญชาการปกป้อง คุ้มครองทุกคนอย่างเต็มกำลังค่ะ เหมือนแสงไฟแห่งสายกระสุน ที่ยิงผ่านท้องฟ้า ทุกดวงค่ะ เป็นแสงแห่งความหวังที่จะลบคราบน้ำตา และเป็นแสงสว่างในดวงใจของคนไทยทุกคน ท่านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สอง ขอเสียงปรบมือสดุดี แก่ท่านผู้กล้าแห่งมหาวิทยาลัย และเป็นดวงใจของชาวไทยทุกคนค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลั่นจากดวงใจ ในวันนี้ โอกาสสำคัญที่ ท่านได้มาเยือนเมืองกาฬสินธุ์ ถิ่นเมืองน้ำดำ
ครับผม
นะคะที่ ท่านได้มาพูดคุยนะคะมาให้กับทุกท่านได้เห็นว่านี่คือนะคะสิ่งที่ท่านดำรง และคงไว้ซึ่งความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองเป็นอย่างสูงค่ะและในลำดับต่อไปนะคะทุกท่านจะได้ร่วมรับฟังนะคะการบรรยายพิเศษในเรื่องอนาคตมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์กับความท้าทายของโลกที่เปลี่ยนแปลงลำดับนี้นะคะขอเรียนเรียนเชิญท่านดรวิทูลสิมโชคดีนายกสภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ให้เกียรติด้านบนเวที